เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นวุ้นจริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนเช้ามาผมจะลองมากินดูนะครับทุกคน เอาแหละทุกคน ตอนนี้ได้เวลาพร้อมกินแล้วนะครับผม
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เราแช่ตู้เย็นเอาไว้ ไหนเอ่ย นี่ไง
นี่
อุ้ยคือแบบ แช่เย็นเขาก็คือจะแบบใจจะขวดขวดเย็นๆปกตินะ แต่ว่า เหมือนน้ำเปล่าอยู่ดีนะ
ทำไมดูไม่เหมือนเป็นวุ้นเลย
เนี่ย ไม่มีวุ้นเลย ใช่ ดูเหมือนไม่มีวุ้นเลย เขาบอกว่าให้เราสามวิธีใช่ไหม เขาบอกให้เราเขย่าก่อน เขย่าแล้วก็บีบมัน เห็นไหมเขย่าก่อนแล้วก็บีบขวด เดี๋ยวเราเขย่าเขย่าแรงๆเลยนะ
อ๋อ ได้เลยครับ
ทุกคนดูนะ อุ้ยตอนนี้มันเป็นน้ำอ่ะ จะเป็นวุ้นจริงเหรอ
ไหนลองสิ ต้องลอง
เอาเลยนะ อุ้ยหนักอะ
หาแรงวันนี้
ไม่ไหว
หาแรงวันนี้ ขอแรงๆ เออ หุยเป็นยัง
อุ้ยเขามีฟอง
เป็นยัง เป็นฟองที่มันซ่าเปล่าวะ
ก็มันจะมีความซ่านะ เพราะว่าเป็นรสรามูเนะ
เฮ้ย ต้องลองกินต้องลองกิน
อ่ะเดี๋ยวเขย่าอีกเขย่าอีกเขย่าเยอะๆ อือหือ
อื้อหือ
ต้องเขย่าเท่าไหร่เนี่ย อือหือ
เฮ้ย แต่เห็นข้างขวดเขาบอกให้บีบบีบเหรอ
เขย่าแล้วก็บีบไง นี่บีบขวดอย่างนี้ เห็นไหม
เฮ้ย ต้องลองเทแล้วอะ
อุ้ยมันจะมันจะมีวุ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวลองบีบไปก่อน กลัว กลัวเวลาเปิดแล้วมันไม่มีวุ้นอ่ะ
เฮ้ยพอเห็นเหมือนวุ้นใต้ล่างนะ มันแบบหนึบๆเห็นปะ
เดี๋ยวนะลองดูลองดูเขย่าอีกสักทีได้ไหม อ่ะเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะทุกคน นี่เลยแก้วชินจัง น้องน่ารัก เดี๋ยวเรามาเปิด
เฮ้ย
เปิดเทดู
จะเป็นวุ้นไหมเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นรสรามูเนะนะ เดี๋ยวดมก่อน หืม หอมมาก เดี๋ยวเรามาเทกันทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูด้านนี้
เฮ้ยตื่นเต้นน้ำอะไรเนี่ย
อุ้ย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 
เฮ้ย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 เมื่อกี้มันเป็นเมือกเมือก
ใช่เนี่ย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 เห็นไหมอุ้ย อุ้ย Amazing นี่ไงนี่ไงทุกคนอุ้ยถ้า เราคิดว่าถ้าเขย่าเขย่านานกว่านี้อาจจะเป็นวุ้นมากกว่านี้นะ
เอ้ยแต่ตอนมองภายนอกที่แรกนึกว่าเป็น
เนี่ย นี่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 อู้อู้อู้อุ้ย
โอ้โหโอ้โห อุ้ยยังก็เจลลี่
อุ้ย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 ลองชิมลองชิม
ลองชิมดูครับ อื้อหือสดดังเลย เป็นไง เป็นไงเป็นไง
อือหือ หุยสดชื่น
สดชื่นเลยเหรอ
คือมันแบบมันเหมือนเรากิน มันมีน้ำแล้วก็มีวุ้นผสมกันน่ะ เหมือนเรากิน เอ่อคล้ายๆสไปซ์อ่อนๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเป็นรสรามูเนะรสโซดาอืมอร่อย
อร่อยนะครับ
อืมอืมอืม
อืม กินไม่หยุดกินไม่หยุดเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
อุ้ยไหนลองบ้างสิ
เดี๋ยวให้ดูอร่อยมาก ญี่ปุ่นเขาเข้าใจทำนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ขอเยอะๆเลย
เฮ้ยเอาไม่ออก
ขอวุ้น ขอวุ้น
เอาไม่ออกวุ้นติด
ต้องเขย่าต้องเขย่าบีบบีบบีบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ย ต้องบีบตรงนั้นแหละ ต้องบีบบีบออกมา
นี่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 ทุกคนดูโอ้ ทุกคนดูดู เดี๋ยวเราจะบีบออกมาแล้วนะเฮ้ยมันมีความซ่าเนี่ยดูนะ หูยหูยก้อนเบอร์เริ่มเลยอู้เอาลองชิมไหม
ลองลองดูครับผมเดี๋ยว
เนี่ยทุกคนดู
เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อุ้ยของออยอุ้ยแต่มองมองแบบนี้คือแบบเหมือนน้ำเปล่าไม่มีวุ้นเลยนะ
ใช่
มันจะมีความซ่า
นี่
เนี่ยมองเนี่ยเหมือนเป็นน้ำเปล่าเลยอ่ะไม่เหมือนมีวุ้นเลย
ดูดิคนน้ำมันใสมากอะครับ
ใช่น้ำใสมากอุ้ยน่ากินอร่อย
อืมขออนุญาตนะครับ อืมกลิ่นมันอยู่เหมือนออกจะเปรี้ยวนะ
มันไม่เปรี้ยว แต่มันแต่แต่พอเวลากินไปแล้วอะพอกินไปสักพักนึงเนี่ยมันจะมีความรู้สึกซ่าในคอ
อืม เหมือนสไปซ์เลยอะ
คล้ายๆมันเป็นรสรามูเนะ
แล้วมันจะแบบซ่าๆออกเปรี้ยวๆนิดๆมันมีความออกเปรี้ยวนิดๆนะทุกคน
ซ่าน้อยซ่าน้อย อุ้ยอร่อยเนี่ยข้างในเนี้ยถ้าไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นไหมเนี่ยข้างในเนี้ยวุ้นเต็มเลย
อืมมันมีความเป็นแบบเหมือนเลมอนเนดเลมอนเนาะ
เห็นปะ เออเฮ้ยอร่อยมากเลยนะ
ทุก เฮ้ยแต่มันชื่นใจนะอันนี้เวลาตอนที่กินมันมีแบบดื้อๆแล้วมันแบบความรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมความรู้สึกเหมือนกัน
ใช่ อร่อยอร่อยเฮ้ยอร่อยมากเป็นน้ำที่แปลกมาก
หรออันนี้เธอไม่ได้ไปกดที่ตู้ญี่ปุ่นมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เลยเราอะสั่งมาขายโดยเฉพาะเลยให้ลูกค้านะ นี่เลย
อืม
เออใช่ถ้าเราเขย่าเขย่าแรงๆอีกอ่ะแล้วเราค่อยๆบีบเขาอีกอ่ะเขาก็จะเป็นวุ้นเพิ่มขึ้นอีกนะ
ครับ
เออใช่
แต่รู้สึกว่าวุ้นมันจะอยู่ใต้ใต้ขวดเยอะนะ
ใต้ขวดเยอะใช่ นี่เลยหูน่ากินมากบอกเลยอร่อยมากเหมือนกินเดลลี่อ่ะ
อืม
อืม
ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆนะครับอันนี้คือไม่ต้อง ไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้ว
ใช่สามารถกดในตะกร้าร้านเราได้เลย
ใช่คือผมมาสั่งเข้ามาเยอะมากเลยนะถ้าหากใคร
ใช
สนใจ่จะสั่งซื้อขวดหนึ่งก็ต้องแช่เย็นก่อน
แช่เย็นก่อนไม่จริงๆไม่แช่ก็ได้นะแต่ว่าแช่เย็นมันจะชื่นใจไง
ใช่
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มแนะนำเลยนะครับ
เครื่องดื่มแปลกญี่ปุ่นนี่เขาชอบทำเครื่องดื่มแปลก
ใช่ครับอันนี้ก็ที่เรารีวิวไปสรุปคร่าวๆก็รสชาติอร่อยโดยรวมแล้วดีมากๆเลยนะหากเพื่อนๆสนใจพิกัดมีลงในตะกร้าแล้วอันนี้ลองไปกินตามดูไปแล้วบ๊ายบาย